เป็นวันแรงงาน iPhone เครื่องเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกไหม เคยใช้อยู่ปะ
เครื่องที่สองแต่ก่อนใช้เจ็ดพัด
จำ ไอ ดี เดิมได้ได้ไหมอ่ะงั้นเราแกะได้เลยครับ เพราะว่า อนุมัติไปสองวงเงินรวมกัน มาจากชลบุรีเนาะ โอเคครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวใส่ ไอ ดี เดิมพี่ติดฟิล์มให้ใส่เคสให้ ย้ายข้อมูลไหม
ใช่ค่ะ
ย้ายเลยนะ โอเคครับ โอเค
แล้วหูฟังอะไรอย่างนี้ต้องซื้อ
เออเคสเชิร์ตไม่ต้องซื้อแต่หูฟังอ่ะมันเป็น AirPods เราจะต้องซื้อเพิ่ม แต่พวกฟิล์มเคสเต้าชาร์จอะไรเงี้ย
หูฟังเท่าไหร่คะ
หูฟังเป็นเอา AirPods ไหมหรือเอาอะไร หรือเอาแค่แค่
สายธรรมดา
เอาสาย
ธรรมดา
เฉยๆ โอเค
จากพนักมาแปดริ้วจับได้ iPhone สิบห้า Pro แสนดีใจเครื่องเก่าไม่ไหวแล้วรับเครื่องใหม่สมใจที่ใช้โฟนฉันแค่ปิดไหมคะ เชิญที่ร้านเลยค่ะพกบัตรมาด้วยนะห้านาทีรู้ผลที อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน iPhone ฟรีดาวน์ผ่อนมือถือแปดริ้วฟรีดาวน์ iPhone เดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว